สวัสดีครับ ในการปาฐกถาอันเนื่องมาจากการได้รับรางวัลกีรตยาจารย์ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขามนุษยศาสตร์ ประจำปี 2563 ครั้งนี้ ผมขอนำเรื่องอภัยทานและอโหสิกรรมตามคำสอนพระพุทธศาสนามาแบ่งปันเรียนรู้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ปัจจุบันเมื่อเกิดการทำร้ายร่างกายชีวิตหรือทรัพย์สินขึ้นในสังคมไทย เรามักได้ยินผู้ได้รับความเสียหายหรือถูกทำร้าย กล่าวว่าตนเองจะไม่อโหสิกรรม ไม่ให้อภัยหรือไม่ยกโทษให้แก่ผู้กระทำผิด ซึ่งแสดงว่าผู้ที่พูดเช่นนั้นเข้าใจว่าการให้อภัยกันนั้นจะต้องไม่มีการลงโทษเลย ความเข้าใจดังกล่าวนี้มีความคลาดเคลื่อนจากคำสอนทางพระพุทธศาสนา การอโหสิกรรมหรือการให้อภัยในความหมายของการไม่เอาโทษแก่ผู้กระทำผิดเลยนั้น มีความใกล้เคียงกับเรื่อง การอดโทษหรือการให้ขมากรรมทางพระพุทธศาสนามากกว่า ส่วนเรื่องอโหสิกรรมและการให้อภัยหรืออภัยทานตามคำสอนพระพุทธศาสนานั้นมีความหมายแตกต่างออกไปจากที่คนไทยเข้าใจคำว่าอโหสิกรรม ในพุทธศาสนาหมายถึงกรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่มีโอกาสให้ผลของกรรมเลย แต่คนไทยนำมาใช้ในความหมายของการไม่เอาโทษกันหรือการให้อภัย ส่วนการให้อภัยหรืออภัยทานตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงการไม่ทำร้ายหรือการไม่ทำอันตรายแก่บุคคลอื่น โดยไม่จำเป็นที่ตัวเองจะถูกบุคคลอื่นทำร้ายหรือไม่ ดังเช่นคำว่าเขตอภัยทาน ที่มักปรากฏในวัดต่างๆ ซึ่งหมายถึงบริเวณที่ไม่มีการทำอันตรายหรือทำร้ายสัตว์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้น การให้อภัยจึง ไม่ได้หมายความว่า จะต้องถูกคนอื่นล่วงละเมิดก่อน นอกจากนั้นการให้อภัยหรืออภัยทานยังสามารถหมายถึงการลงโทษผู้กระทำผิดตามความเหมาะสมได้ด้วย เนื่องจากพุทธศาสนามองว่าการลงโทษบุคคล หาก ลงโทษในลักษณะเป็นการให้บทเรียน เป็นการสอนผู้กระทำผิด ก็จะทำให้ เป็นการแก้ไขผู้กระทำผิดนั้นได้สำนึกและกลับตัวกลับใจใหม่ จึงเป็นเรื่องที่สมควรทำหากการลงโทษนั้นเป็นเรื่องที่เหมาะสม ดังนั้นแม้พระพุทธศาสนาจะสอนให้เราให้อภัยกัน คือไม่ให้จองเวรอาฆาตไม่แก้แค้นกัน เพราะว่าการจองเวรอาฆาตกันนั้นจะทำให้ผู้ที่จองเวรนั้นต้องทำบาปและเป็นทุกข์กับการที่จะต้องมานั่งจองเวรล้างแค้นกันไม่รู้จบ การที่เราให้อภัยกัน แต่ลงโทษเพื่อให้เขาได้สำนึกจึงมีประโยชน์มากกว่า นอกจากจะไม่เป็นบาปแล้วยังจะได้รับบุญ เพราะว่าช่วยเหลือให้ผู้กระทำผิดนั้นได้มีโอกาสสำนึกและกลับตัวเป็นคนดี ดังนั้นเมื่อเราเจอสถานการณ์ของการถูกทำร้าย เราจึงควร ให้อภัยด้วยการไม่จองเวรอาฆาตไม่คิดแก้แค้น แต่อาจจะลงโทษตามความเหมาะสม เพื่อให้โอกาสแก่ผู้กระทำผิดนั้นได้สำนึกได้เรียนรู้และได้กลับเนื้อกลับตัว เราควรใช้สติปัญญา ความเมตตากรุณาและความอดทน ในการแก้ไขปัญหา เราอย่ามองผู้กระทำผิดเรานั้น เป็นอาชญากรหรือเป็นผู้ร้ายที่เราจะต้องทำร้ายเข็นฆ่ากันอย่างเดียว การให้โอกาสได้กลับเนื้อกลับตัวแก่เขา จะถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ดังที่พระพุทธเจ้าแม้จะถูกพระเทวทัตพยายามปลงพระชนหลายครั้ง แต่ก็ไม่ทรงอาฆาตพยาบาทไม่คิดทำร้ายเอาคืน แต่กลับพยายามช่วยเหลือพระเทวทัต จนท้ายที่สุดพระเทวทัตได้สำนึกกลับตัวเป็นคนดีในบั้นปลายของชีวิต จึงขอฝากเรื่องอภัยทาน ที่ คิดว่ามีประโยชน์ต่อตัวเราเองและแก่สังคมในส่วนรวม ซึ่งจะนำสังคมในส่วนรวมนั้นไปสู่ความสงบสุขได้ในที่สุด สวัสดีครับ